สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน พบกับคุณครูเก๋อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเก๋จะมาสอนเด็กๆในเรื่องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ความปลอดภัยในด้านต่างๆนั้น คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆฟังกันก่อนนะคะเด็กๆ ถ้าอยากฟังแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
พิงฟอง หอยผอย หอยผอย กดไลค์ โปรดระวังจงระวังโปรดระวังจงระวังข้างในและข้างนอกให้ความใส่ใจ
เมื่อเธอนั่งเล่นอยู่ในบ้านมีหลายสิ่งไม่ควรสัมผัส
เตารีดไม่ไหม้ปลั๊กไฟไม่ไหม้
ห้ามปีนป่ายชั้นวางของ
ทำไมล่ะ มันจะลงลงมา
เมื่อเล่นอยู่สนามเด็กเล่นต้องระมัดระวังอย่ายืนบนนั้น
ชิงช้ากระดานหก
อย่าลงแบบนั้น
หัวลง
ต้องคอยมองนะไม่งั้น
นั่นอะไร เธอจะเตะโดนเพื่อน
ไงเด็กน้อย เธออยากจะมาดูลูกหมาไหม
ช่วยฉันได้ไหมขาของฉันหัก
เมื่อมีคนแปลกหน้ามาคุยกับเธอตะโกนไปดังๆ
ไม่หนูไม่ไปกับคุณไม่หนูไม่รับมันไม่ไปให้พ้น
เธอต้องเรียกร้องความสนใจ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ฟังเพลงความปลอดภัยกันไปแล้ว สนุกกันใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนรู้ความปลอดภัยในด้านต่างๆกันเลยค่ะความปลอดภัยในการเล่นความปลอดภัยในการเล่นนะคะ รวมไปถึงการเดินแล้วก็การวิ่ง ฉะนั้นในเด็กๆเดินหรือวิ่งเนี่ย ควรจะดูทางเดินหรือวิ่งเล่นอย่างระมัดระวังนะคะ เด็กๆ มิฉะนั้นจะทำให้เด็กๆเกิดอันตรายหกล้มได้นะคะ ต่อไปก็คือการปั่นจักรยานนะคะ เด็กๆ เวลาเด็กๆปั่นจักรยาน เด็กๆควรจะปั่นอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ เด็กๆควรจะดูทางไม่ปั่นออกไปกลางถนนนะคะ เพราะว่าอาจจะโดนรถเนี่ยเฉี่ยวชนได้รับอุบัติเหตุได้นะคะ เด็กๆ การเล่นเครื่องเล่นสนามเด็กเล่น เด็กๆควรจะเล่นอย่างระมัดระวัง ไม่ผลักขณะที่เพื่อนเล่นเครื่องเล่นอยู่นะคะ เพราะจะทำให้เพื่อนนั้นตกลงมาได้รับบาดเจ็บได้ค่ะเด็กๆ การระมัดระวังในการเล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยาน เด็กๆไม่ควรจะออกไปปั่นจักรยานที่กลางถนนหรือไม่ควรปั่นริมถนน อาจจะทำให้ได้รับอุบัติเหตุได้นะคะ และก็การวิ่งการเดินการกระโดด เด็กๆก็ควรจะดูทางนะคะ อาจจะทำให้เด็กๆสะดุดหกล้มได้รับบาดเจ็บได้เช่นกันค่ะ ส่วนเครื่องเล่นสนามนะคะ เด็กๆควรจะเล่นเครื่องเล่นสนามอย่างถูกวิธี เล่นอย่างปลอดภัย และจะต้องระมัดระวังทั้งตนเองและผู้อื่น เพราะว่าอุบัติเหตุสามารถเกิดได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคมกันนะคะ เรามาดูที่เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกแก่เรา แต่เด็กๆเล่นได้ไหมคะ อ่า ใช่แล้ว เล่นไม่ได้นะคะ เพราะไฟฟ้าอาจจะช็อตเด็กๆ มีอันตรายถึงแก่ชีวิตเลยนะคะเด็กๆ เรามาดูกันสิคะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ามีอะไรกันบ้างคะเด็กๆ อย่างเช่น ทีวี หม้อหุงข้าว ตู้เย็น เครื่องซักผ้า เตารีด พัดลม อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้ เด็กๆไม่ควรที่จะเสียบปลั๊กเองนะคะ เด็กๆ อาจจะทำให้เด็กๆเกิดไฟฟ้าช็อตและมีอันตรายถึงชีวิตได้เลยทีเดียวนะคะ และเด็กๆไม่ควรจะเอานิ้วมือแหย่เข้าไปในปลั๊กไฟด้วยนะคะ จะทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตเช่นกันค่ะ เราได้เรียนรู้อันตรายจากเครื่องใช้ไฟฟ้าไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอันตรายจากของมีคมหรือของแหลมคมนั่นเองนะคะ ของมีคม อย่างเช่นอะไรบ้างคะเด็กๆตะปู ต่อไปนะคะเด็กๆก็คือคัตเตอร์หรือมีดคัตเตอร์นั่นเองค่ะ อะไรคะเด็กๆ กรรไกร ชิ้นต่อไปนะคะก็คือมีดนั่นเอง และไขควงค่ะเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย ก็ยังมี ของแหลมคมอื่นๆอีกนะคะ ที่คุณครูกล่าวมานี้ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่าง สิ่งของเหล่านี้เด็กๆเอามาเล่นได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เล่นไม่ได้นะคะ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายกับเด็กๆได้นะคะ และผู้ปกครองนะคะ ไม่ควรที่จะวางสิ่งของมีคมเหล่านี้ไว้ใกล้มือเด็กนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆเผลอหยิบมาเล่นเมื่อไหร่ อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ เรามาเรียนรู้ความปลอดภัยในด้านต่อไปเลยนะคะเด็กๆ นั่นก็คือความปลอดภัยในการใช้ยาค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ประเภทของยากันนะคะเด็กๆ ยาแบ่งได้เป็นสองประเภท ก็คือยาที่ใช้ภายนอกและยาที่ใช้ภายใน ยาที่ใช้ภายนอกนะคะ ก็คือยาที่ใช้ทาเฉพาะร่างกายภายนอก เด็กๆห้ามรับประทานค่ะ เช่น ยาทาแผล ยาแก้ฟกช้ำ และยาแก้ผดผื่นคันค่ะ และต่อมานะคะก็คือยาที่ใช้ภายใน เด็กๆสามารถรับประทานได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ยาแก้ไอ ยาลดน้ำมูก หรือยาแก้ไข้เป็นต้นค่ะ แต่ที่สำคัญเด็กๆไม่ควรใช้ยาเองนะคะ ควรให้ผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิด หรือเวลาเด็กๆไม่สบาย เด็กๆควรจะไปพบแพทย์ เด็กๆไม่ควรรับประทานยาเองนะคะ ต่อมาเรามาเรียนรู้ความปลอดภัยบนท้องถนนกันนะคะเด็กๆ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การข้ามถนนที่ถูกวิธี เด็กๆจะต้องข้ามตรงสะพานลอยนะคะ หรือถ้าไม่มีสะพานลอย เด็กๆก็ต้องไปข้ามตรงทางม้าลาย โดยจะต้องมีผู้ปกครองเป็นคนพาเด็กๆข้ามไปนะคะ ต่อไปเราไปเรียนรู้เรื่องสัญญาณไฟจราจรกันต่อเลยค่ะเด็กๆ สัญญาณไฟจราจรมีทั้งหมดกี่สีคะเด็กๆ มีสามสีนั่นเอง ถูกต้องค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ สีที่หนึ่ง สีแดง หมายถึงให้รถหยุด สีที่สอง สีเหลือง หมายถึงให้รถระวังเตรียมหยุด และสีที่สาม สีเขียว หมายถึงให้รถไปได้ หน่วยการเรียนรู้ เรื่องปลอดภัยไว้ก่อนก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองให้ปลอดภัยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับครูเก๋ค่ะ บ๊ายบาย